วันนี้เราพามาชมผลงานชิ้นเอก นั่นคือเซตครัว Supermarket and Eatery zone ของ Tops Central สาขาปิ่นเกล้าค่ะ โดยโซนแรกนะคะจะเป็นอาหารอิตาเลียนค่ะ โซนนี้เนี่ยเราทำเป็นเคาน์เตอร์โชว์อาหาร แล้วก็ตู้แช่อาหารค่ะ โดยการตกแต่งนะคะจะเป็นการเพิ่มอะคริลิกใสค่ะ เพื่อกั้นไม่ให้อาหารตก และก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ลายไม้ค่ะ เพื่อให้เข้ากับธีมร้านนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโซนเครื่องดื่มค่ะ เราทำเคาน์เตอร์แช่น้ำผลไม้พร้อมกับสเต็ปจัดเรียงสินค้าเพื่อให้สินค้าดูเยอะแล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะคะจะเป็นโซนซีฟู้ดค่ะ เราทำเป็นเคาน์เตอร์โชว์อาหารสด มาโซนสุขภาพกันบ้าง เราทำเคาน์เตอร์สลัดบาร์โดยมีล้อสามารถเข็นเคลื่อนย้ายสะดวก ด้านบนนะคะเป็นฝาอะคริลิก มีระบบโช้คแก๊สนะคะ สามารถเปิดปิดได้ง่าย และมีระบบทำความเย็นนะคะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 4 องศาค่ะ ปิดท้ายโซนเบเกอรี่นะคะ เราทำตู้โชว์ขนมค่ะ มีระบบปรับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 4 องศาเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นโครงสร้างสแตนเลสเกรด 304 ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขนาดเป็นตามที่ลูกค้ากำหนดได้เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราและพี่ๆทีมงานด้วยนะ